อันนี้นะครับก็ลงจากรถของโรงแรมนะครับ เพื่อที่จะมา ที่ ห้องพักนะครับ ก็ ขับรถมา ประมาณเกือบสิบชั่วโมงครับ เราก็ได้ห้องพักมาแล้วนะครับ สไตล์เหนือเหนือ คุ้มพญาโอ้โหรถ เขาเปิด ประตูมาอย่างไม่ตั้งใจนะครับ โอ้เรามาเจอผีบ้านผีเรือนครับ นี่อะไรครับโอ้โหได้กลิ่นตะไคร้ อืมกันยุง นะครับ เออ ช่วยช่วยแนะนำหน่อยครับโอ้นี่เตียงนะครับ เจออะไรบ้างอันนี้เป็นกล้วยไม้ นะฮะ อันนั้นเป็นทีวีนะครับ อันนี้ก็เป็นเบลบอยนะครับ เอาของมาให้ อันนั้นที่อยู่ตรงมุมห้องก็แลดูเหมือนอะไรสักอย่าง นี่นะครับก็ตอนนี้เราจะมาลุ้นในช่วงสำคัญแล้วครับนี่ก็คือ ประตูห้องน้ำนั่นเอง ฟืบโอ้โห แสงสี สดสวยมากครับนี่ก็เป็นสไตล์ล้านนานะครับเอาช่วยเช็คอ่างล้างหน้าหน่อยครับ ฟืดโอ้โหน้ำกระโจกเลย ภาษาเหนือว่าไงครับน้ำกระชอก
ไหลเจี้ยว
ไหลเจี้ยว มั่วเนี่ย
มั่ว
อันนี้เป็นโอ้อันนี้เป็น
กดไฟตรงไหน
ห้องน้ำ กำลังหาสวิตช์โอ้ เปิดแล้วครับสวิตช์เป็นไง
อุ้ยมันมีน้ำพุ่งหลายที่นะเนี่ย
ไหนลองดูดิแต่ว่า <laughs> ยังไม่ค่อยอยากโดนน้ำอะไรช่วงนี้มันหน้าหนาว
อุ้ยไม่เอาเดี๋ยวเปียก มัน
อ่าสามระดับมามามาลองเองก็ได้อ่าถือถือกล้องถือกล้อง
มี
โอ้ น้ำน้ำพุ่งมาอย่างนี้ใช่ไหม
มันพุ่งทุกทิศทางอ่ะเปียกแน่
เดี๋ยวกดพอดไว้ก่อน
เดี๋ยวเสื้อเปียก
อันนี้คือ ส้วมนะครับ แล้วก็เอ๊ะตรงนั้นเหมือนจะเป็นบานหน้าต่าง เฮ้ยนี่มันตกใจเว้ย ผี เออเดี๋ยวถ้านั่งนั่งส้วมอย่างนี้ใช่ไหมเออ มามานี่ดิ
เอ้า
มานี่ นี่นะครับก็เป็นมิติใหม่ของการนั่งส้วมครับสมมติเราจะนั่ง ทำธุระนะครับแล้วก็ปึ๊บดูทีวีได้ด้วย
ทุเรศ มันอย่างนี้นี่เอง
ไม่ นึกไม่ถึงว่าจะทำอะไรทุเรศขนาดนี้ นี่แล้วก็ อันนี้มีอะไรที่เป็นลูกเล่นอีก อันนี้กดต่อนะครับอันนี้ก็คือ
อ่าง
อ่าง
อุ้ยมีจากุซซี่ด้วยนะ
อ่าจากุซซี่แต่ว่าคง
เนี่ยดูตุ๊ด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 
ยังไม่ลองนะฮะก็เอาไว้ลุ้นกันเลยทีเดียว ก็ต่อไป
อันนี้เขาบอกว่า
อันนี้อ่าเปิดตู้หน่อยดิเปิดตู้เปิดตู้โชว์ โอ้แสงสว่างเปิดให้มันหมดทุกบาน กว้างๆมีอะไรบ้างตู้เซฟ
เขาบอกว่าชุดไอ้นี่อยู่ในนี้อ่ะแต่
นี่
อะไรบอกบอกอะไรนะ อ่าไปไหน
ลิ้นชักลิ้นชักโอเคเรียบร้อยนะอันนี้ก็ปิดไปอันนี้ของที่เราวางไว้ ลิ้นชักด้านบน นี่ทุกอย่างไม้ครับ ก็อันนี้อันนี้แก้วแก้วเรามาจากบ้านเอง อันนี้ช่วย เคลื่อนย้ายไป แล้วก็
อืม ก็เหมือนกัน
ตรงนี้เหมือนเราจะลืมเปิดไฟนะครับอ่ะเปิดอ้าสว่างมาทันใดครับแล้วก็เปิดตู้ด้านบนนี้ลองดูมีอะไรบ้าง วืบ เปิดกลางให้เต็มเต็มดิเออเออ
อ๋อ
โอเคก็แล้วแต่เราจะวางของนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ตู้ใหญ่ อ่าตู้เซฟลิ้นชักบนลิ้นชักล่างอ่ะเปิดเปิดเปิด เปิดบูส เปิดให้มันเต็มเต็มเออ
หมดแล้ว
เต็มอ่าโอเคนะครับเราก็ดู ภาพรวม นี่เปิดให้มันเต็มเต็มโอเคปิด
อืม
นี่ครับตู้เย็นปุ๊บก็มาตรฐานนะครับ
ไม่ฟรี
น้ำสองน้ำขวดสองข้างล่างไม่ฟรี
นู่น อันนู้นขวดน้ำอยู่ตรงนู้นอันนั้นฟรีอันนี้น้ำแร่ไม่ฟรี
กด อ่าข้างในข้างในเมื่อกี้เป็นน้ำแร่นะครับไม่ฟรีนะครับอันนี้อันนี้ถึงจะฟรีนะครับ
ก็อันนี้ฟรี
ชุดกาแฟนะครับก็ จัดได้หมดนะครับอันนี้มันจะออกจากมืดๆหน่อยนะครับ
มอโคน่ะ มอโคน่ะ
อ่า นะครับอ่าโซฟา เป็นนอนโชว์หน่อยดินั่งโชว์นั่งโชว์ นั่งโชว์ปุ๊บปุ๊บอ่าเดี๋ยวขอให้แบบมุมกว้างๆนะครับนี่โห ทีวีเมื่อกี้อ๋อมันเป็นย้อนยุคนั่นเองนะฮะ
อืมนี่
นะ
ดูเตียง
เตียงเตียงมี มีม่านแบบท่านสุลต่านอ่า
มาก ใช่สุนัขะ
อ่านอนโชว์นอนโชว์
ไม่แบบ
นอนในท่า อึช อ่าโอเคนะครับ ไปจินตนาการเอาเองนะครับ
ถ้ารถ
อ่าครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับก็คือตรงระเบียงวิ่งไปวิ่งไปเร็วๆวิ่งวิ่งโอ้มีการ slow motion นะครับ ก็มีลูกเล่นเป็นกระจกนะครับ นะครับอันนี้เป็นช่วงแห่งการรอคอยของเราหรือเปล่านะครับเป็นการ หนึ่งสองสามเดดดดบรูซบรูซบรูซมีแรงก็ป่ะเนี่ยฮะบรูซบรูซติดติด โอ้กว่าจะไปได้ กลางให้มันสุดๆดิอ่าแล้วก็ไปขวา อืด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 นะ โอเคแล้วก็เปิดหน้าต่างสิ นี่ บืดอ่าชั้นแรก แล้วก็ต่อไปชั้นที่สองครับ เป็นไงต่อนะนะครับเราก็จะเห็นฝั่งตรงข้ามเปิดให้มันสุดๆให้มันดู โอโถงอืม นะครับอ่านั่งโชว์ อ่า นะครับแล้วก็โอ้โหนะครับ เป็นไงครับโอ้มีมีน้ำก็เอาเอาเท้าแตะน้ำหน่อยนะฮะ
ไม่เอาเย็น
ไม่เอาเย็นนะครับก็อากาศ
สระว่ายน้ำ
เย็นมากครับอันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำเลยครับเนี่ยครับก็เป็น ห้องของเรานะครับตอนนี้ แขกที่เชียงใหม่เขาก็เอ่อ น้อยนะครับมากระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับนี่เป็น นี่ที่นั่งนะครับแล้วก็เราสามารถส่องเข้าไปข้างในได้ นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะครับ นี่ก็ ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนครับก็ เป็น สระน้ำนะครับ แต่อากาศเย็นมากอันนี้อันนี้เฟิร์นใช่ไหมเฟิร์น นะครับนี่ก็ ครับสำรวจดูรอบๆครับอันนี้ก็ ห้องฝั่งตรงข้ามก็คล้ายๆกันนะครับ นี่ครับแล้วเราก็จะ ส่องเข้าไปในห้องเราครับนี่เขามานั่งนะครับ โอ้ผมยาวๆนี้ได้อารมณ์เลยครับ <laughs> อันนี้ก็สไตล์แบบ ลังนกนะครับ นี่ครับอันนี้ห้อง สามหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็โอเคครับก็คร่าวๆนะครับ ก็จบ การ รีวิวห้องนะครับ มีอะไรอยากจะกล่าวกับท่านผู้ชมทางบ้านครับผีบ้านผีเรือน ไม่มีนะครับก็ครับขอสวัสดีนะครับไว้กับคลิปนี้นะครับ นี่นะครับก็คือเตียงนอน และทางขวาของเตียงนอนก็คือ เติมเติมเติมคือมนุษย์นะฮะ
โต๊ะเครื่อง
แล้วก็สิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยครับก็คือสำหรับ ผู้หญิง นั่นก็คือ
โต๊ะเครื่องแป้ง
กระจกนะครับจงบอกข้าเถิดใคร งามเลิศในธรณีนี่นี้เป็นพยานอ่ะโอเคนี่คือโต๊ะ เครื่องแป้งครับค่อยๆเปิดครับค่อยๆเปิด
เปิดไปแล้ว
เอออ่ะค่อยๆเปิดอีกอันหนึ่ง หนึ่งสองสามโอ้ไม่ตามคิวเลย อ่านี่ครับก็ ไม้เขาจะ นะครับไม้อย่างดีนะ นี่ โอเคครับ ก็อันนี้คืออะไร ถือ จ๊ะเอ๋ก็ขอสวัสดีนะครับกับคลิปนี้นะครับว่าชอบตรง หน้าต่างอันนี้ครับมัน ปิด เปิด ขอบคุณนะครับสำหรับที่ อดทนตามดูช่องเราได้เรื่อยๆ <laughs> สวัสดีครับ